สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำร้านจูนปิโกที่ถูกสะดวกปลอดภัย รีวิวแน่นๆจากผู้ใช้งานจริง อย่างเช่นแพ็กเกจนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากท่านเติมกับร้านนะครับผมทางร้านจะลดเหลือแค่ สี่ร้อยสามสิบสี่ บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย หรือกดสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ได้นะครับผมแถมทางร้านเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม CookieRun Tower of Adventures กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะจ๊ะคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาหาเพชรละกันนะครับผมเพื่อจะมาสุ่มกาชาในอนาคตนะครับซึ่งณตอนนี้ผมก็ได้รวบรวมมาทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมมีหลายหมื่นเพชรเลยนะทุกคนนะแต่ผมเนี่ยหัวร้อนมากๆในการที่แบบสุ่มไม่ได้สักทีนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะฮะ แม่งเอ๋ยก็ขอยัดฟาร์มใหม่ละกันนะครับผมโอเคซึ่งวิธีการหาเพชรจะมีวิธีใดบ้างนะผมก่อนไปรับชมก็ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะโอเคผมเริ่มอย่างแรกกันเลยละกันนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ไปเรื่อยเลยนะครับเริ่มจากเลเวลรถไฟนะครับหรือเลเวลประจำตัวละครของเรานั่นแหละนะครับทุกๆการอัพเลเวลนะครับผมก็จะมีโอกาสนะครับได้รับเพชรด้วยนะครับผมอย่างเช่นนะตอนนี้ถ้าเรามาถึงเลเวลยี่สิบแปดก็ได้รับไปเลยสองร้อยเพชรนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมมาดูกันละกันนะฮะตรงนี้จะได้รับเพชรเยอะมากๆนะครับอย่างต่อไปเลยคือกิจกรรมครับกิจกรรมณตอนนี้ที่ได้รับเพชรนะครับก็คือเรื่องราวของคุกกี้รสครีมโซดานะครับซึ่งอันนั้นมันจะมาเรื่อยๆอยู่แล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับผมตัวละครคุกกี้ตัวใหม่มาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถฟาร์มเพชรตรงนี้ได้มาอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องของตัวละคร rate up เรื่อยๆของตัวละครนะครับผมประมาณนั้นเลยเพื่อนๆก็สามารถมารับเพชรตรงนี้ได้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมตรงนี้บอกเลยว่าจำเป็นสุดๆนะครับพอแรกๆเพชรจะหาง่ายแต่หลังๆเนี่ยต้องหายากมากๆแล้วแน่นอนนะครับดูจากทรงเกมแนวนี้แล้ว อย่างต่อไปเลยกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับซึ่งถ้าเราเชิญเพื่อนมาได้สามคนนะครับผมเราก็จะสามารถได้รับเลยสามร้อยเพชรนะครับผมและสูงสุดคือ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับรวมตั๋วสุ่มด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆทำ quest อะไรเสร็จหมดแล้วนะฮะบอกเลยว่าตรงนี้คือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นภารกิจเจ็ดวันผู้เล่นมือใหม่ละกันนะครับก็จะมีโอกาสได้รับเพชรตรงนี้ด้วยนะครับผมสับภารกิจนะฮะก็เพชรไม่ได้หวือหวามากมายผมห้าสิบเพชรบ้างร้อยเพชรบ้างละกันนะครับผมแต่รางวัลสุดท้ายคือดีมากๆคือตัวละคร epic หนึ่งตัวละครครับนี่แหละของดีนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยและกิจกรรมที่จะต่อกันมาเลยนะครับเป็นกิจกรรมที่จะใช้เยลลี่นะครับครบหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นเมื่อไหร่นะครับเราจะได้รับเพชรไปเลยหนึ่งร้อยเพชรนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆน่าจะทำกันอยู่แล้วนะครับแต่อย่าลืมมากดรับละกันเนาะ และที่ต่อๆกันเลยก็คือการที่เราเล่นตั๋ว raid นะครับครบห้าครั้งต่อวันนะครับเราจะได้รับไปเลยหนึ่งร้อยเพชรนะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะรีทุกๆสี่ทุ่มละกันนะครับก็แนะนำว่าควรทำให้หมดนะเพราะว่าแรกๆเนี่ยเพชรจะหาง่ายแหละแต่หลังๆเนี่ยเพชรหายากนะครับเลยผมรู้สึกว่าควรดองพวกนี้ไว้ให้เยอะที่สุดละกันนะครับ และต่อไปคือสุดยอดการเช็คชื่อครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีโอกาสได้รับเพชรด้วยละกันนะฮะ เพื่อนๆก็อย่าพลาดละกันนะฮะ ของดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆด้วยนะครับผม เป็นการฉลองเปิดเกม CookieRun เนาะ อย่างต่อไปนะครับผมเราก็จะมาดูสำหรับสมุดแล้วนะครับ ซึ่งสมุดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการสะสม artifact นะครับผมหรือการ์ดประจำตัวละครของเรานะครับผม ซึ่งเราก็จะได้รับเพชรรวมถึงของจิปาถะตรงนี้ด้วยนะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ยกว่าจะได้ตรงนี้มาเราก็ต้องเสียเพชรสุ่มอยู่ดีนะฮะ หรือว่าเราก็เอา artifact ทั่วไปไปสุ่มนะครับ เพื่อจะได้ลุ้นรับนะครับผมสำหรับเพชรตรงนี้ได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ และต่อไปนะครับผมสำหรับภารกิจครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้กันนะครับ ว่าภารกิจตรงนี้เราเข้ามาดูแล้วเราสามารถทำได้รับเพชรด้วยนะครับ ซึ่งเพชรตรงนี้นะครับผมเยอะมากๆนะครับผมโดยรวมแล้วหลายร้อยเพชรแน่นอนนะครับผมและผมรู้สึกว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะโอเคครับผมและอย่างต่อไปเลยนะครับ ต่อจากภารกิจมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล่องจดหมายนะครับ กล่องจดหมายตรงนี้นะครับผมถ้าใครโหลดเกมนี้มาเล่นครั้งแรกนะครับ เราจะได้ไปเลยนะครับผม สามพัน เพชรนะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงแรกนี่คือดีมากๆนะครับผมห้ามพลาดกันเด็ดขาดนะครับ แนะนำว่าควรโหลดเกมมาเล่นกันเลยนะฮะ ได้สุ่มฟรีแบบโคตรเยอะแน่นอนนะครับ เกมไม่ได้จ่ายนะ แต่อวยจริงๆ เพราะว่าเราชอบเป็นการส่วนตัวเนาะและอย่างต่อไปนะครับก็คือเนื้อเรื่องหลักของเกม CookieRun นะครับ ซึ่งณตอนนี้มี เจ็ด บทนะครับ เพียงแค่เราผ่านด่านครั้งแรกนะครับ เราก็ได้รับเพชรแล้ว และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผม บางด่านนะครับจะมีเก็บกล่องสมบัติด้วย ซึ่งกล่องสมบัติตรงนี้จะมีโอกาสได้รับเพชร สามร้อย เพชร ห้าร้อย เพชร หนึ่งร้อย เพชรด้วยนะครับ เลขอย่างหนึ่งก็คือผลพลอยได้ของเราก็คือการเก็บเยลลี่แต่ละด่านนะครับผม แล้วก็แต่ละบทนะครับ ซึ่งเยลลี่ตรงนี้นะครับเราสามารถมาแลกรับเพชรได้ในศูนย์แลกเยลลี่หมีนะครับผม ซึ่งตรงนี้จะมีเพชรรวมๆนะครับผม สี่ บทนะตอนนี้นะครับจะรวมๆประมาณถึงพันเพชรได้นะครับผมหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะฮะซึ่งด่านพวกนี้นะครับก็จะอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อัปเดตประมาณ สาม กรกฎาคมนะครับก็จะมีแผนที่สำหรับโหมด hard มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและอย่างต่อไปคือวงกตแก้วนะครับซึ่งบนกดแก้วนะตอนนี้นะครับผมก็แจกเพชรโคตรหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านครั้งแรกแจกทุกๆสามร้อยเพชรต่อด่านรวมถึงถ้าเล่นไปไกลๆเนี่ยก็แจกหกร้อยเพชรเก้าร้อยเพชรนะครับและไม่หมดแค่นั้นทุกคนถ้าเราทำดาวครบนะครับผมถึงสามสิบดาวเนี่ยรวมๆเลยคือ สามพัน เพชรครับโอ้โห คือแจกหนักมากๆนะครับผมสับตรงนี้นะฮะไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะครับในการเล่นหอแก้วตรงนี้เนาะและอย่างต่อไปในการได้รับเพชรนะครับก็คือในการที่เราเล่น dungeon ประจำวันหรือว่า dungeon เติบโตของเรานะครับซึ่งในการที่เราผ่านแล้วได้ระดับ S บวกแต่ละดันนะครับทุกๆดันเลยนะครับและทุกๆระดับเลยนะครับเราจะได้รับเพชรสามร้อยเพชรแน่นอนนะครับถ้าเราทำได้ S บวกนะเออแต่ถ้าทำได้น้อยกว่านั้นเพชรก็อาจจะลดลงมานะกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับวิธีการกดรับก็ง่ายมากๆเลยนะครับซึ่งกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัว S บวกนะครับเห็นปะมันก็จะสามารถได้รับเพชรตรงนี้ไปเลยนะครับผมสามร้อยเพชรนะครับอย่างที่บอกไปทุกคนมีทุกดันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับได้รับหมดเลยนะครับเห็นปะ เยอะจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าของคุ้มค่ามากๆนะครับโดยรวมก็หลายพันเพชรแน่นอนนะครับในการฟาร์มตรงนี้นะครับแต่อย่างที่บอกไปครับแรกๆเนี่ยจะหาง่ายครับเลยผมรู้สึกว่าดองไปเรื่อยๆเพื่อรอตัวละครที่เราอยากได้ก่อนก็ดีนะครับผมหรือว่าเราสุ่มตัวละครที่เราอยากได้แล้วแล้วก็เก็บเพชรไปละกันนะครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ยตัวละครใหม่ก็จะมาเรื่อยๆนะครับและการหาเพชรก็น่าจะยากขึ้นมากๆแล้วนะครับผมและอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ Code นะครับผมซึ่ง Code นะครับผมมันจะมีอยู่สองแบบนะครับคือ Code ที่ได้จาก stream สดที่ทางเกมได้พูดคุยกับเรานะครับอันนั้นหมดอายุไปแล้วครับแล้วก็จะมี Code ที่จะเป็นในการที่ลงทะเบียนด้วยนะครับผมอันนั้นคือแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะได้หรือเปล่าเออและอีก Code หนึ่งด้วยนะครับผมก็คือ Code ของสตรีมเมอร์นะครับผมซึ่งณตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะครับมีใช้ได้อยู่สอง Code นะครับก็คือเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยละกันนะครับมีอยู่สอง Code นี้นะที่สามารถใช้ได้นะครับอีก Code หนึ่งของใจเราไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับหลังจากที่ผมอัดคลิปนะตอนนี้เนาะโอเคครับและอย่างสุดท้ายเลยละกันนะครับก็คือนี่เลยทุกคนสำหรับในการที่ได้รับเพชรฟรีนะครับผมโอ้โหสำหรับการลดราคาเหลือศูนย์บาทนะครับใครที่กดรับไม่ได้นะครับทักมาผมก็ได้นะแต่ผมกดให้ฟรีเลยละกันนะครับผมแต่ถ้าผมไม่ว่างจริงๆก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันถ้าใครทักมาแล้วไม่ขึ้นนะโอเค และอย่างสุดท้ายเลยนะครับถามว่าเพชรเนี่ยเอาไปทำอะไรดีนะครับซึ่งส่วนตัวสำหรับผมนะครับเพชรณตอนนี้นะฮะน่าจะเป็นการที่เอาไปสุ่มให้ได้ตัวละครที่เราแบกเราได้ก่อนละกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วก็รู้สึกว่าไปซื้อหัวใจวันละรอบสองรอบหรือว่าหมดเลยก็ได้ละกันนะครับเพื่อทำให้เลเวลเราอัพได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เรานะครับมีหัวใจเยอะแล้วก็สามารถเอาให้ตัวละครของเราเติบโตได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการอัพ เอ็กซ์ พี หรืออัพอุปกรณ์ของเรานะครับผมเออลีกอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถเอาไปรี dungeon ได้ด้วยแต่รี dungeon สำหรับผมนะครับแรกๆอาจจะยังไม่จำเป็นมากมายนะครับผมรู้สึกว่าในการรี dungeon นะตอนนี้คือควรถึงพลัง สองหมื่นแปดพัน ก่อนถึงจะรีละคุ้มนะครับผมแรกๆตรงนี้ยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าได้ของยังไม่ได้โหดมากมายเนาะโอเคในการรีนะครับซึ่งคลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยละกันนะครับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรอีกอย่าลืมรอติดตามกันได้เลยแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.